ตลาดสดซื้อผู้
คุณแม่ผ่านตลาดวารินจร้า
มาซื้อพลู
แวะซื้อหมากซื้อพลู
เราก็จะไปซื้อ
สุดเลยแม่
อะไร
สุดเลย แล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
ลำโพง
เราเข้าผิดซอย
ซ้ายขวาเลย
เลี้ยวครู
เราเลี้ยวขวาแล้วก็ไปเข้าซอยนั้น
เลี้ยว ขวา ปิดเออเปิดอยู่เปิดอยู่นั่นเอง
ไหนลูก พูด ของนี่เลย ดอกไม้นะ นี่เลยครู
ครู
ผู้
เอาจักบาทยาย
มัดเท่าไหร่ยาย
มัดใหญ่30
ได้ยากมองเนี่ย นี่บ่
ชั้นสองคุณแล้วคุณแม่
เอา50 ของ
ขึ้นไปทางไหนชั้นสอง
ผู้อัน
นี่ไป
ของ
60
นี่แล้วก็นี่เลยทั้งเทิง
นั่นละต่อ 50 บาท
นี่ตรงเนี้ย
ตัวนี้เฮ็ดจังได๋ซั่นน่ะ
ตัวนั้นผู้เพลงร้อยละ80 บาท
100 ใบนั่น
แม่น
มันก็นับไปแล้วบ่
โอ้ยมันสีนับยาก
เฮ็ดจังได๋
หนึ่ง สอง
เพิ่นเฮ็ดเป็นอันนี้ไว้แล้ว
สาม สี่
เราเลี้ยงไว้
ห้าหก เจ็ดแปด
จักบาทเอาจักบาท
เดี๋ยวเบิ่งแล้วนับก่อน
เก้าสิบ
เป็น100
เอา80 บาท
80 บาท
80 บาท
ค่ะ
80กับ50เป็น130จ่ายไปสาม
หมากบ่เอาบ่ยาย
บ่
บ่อึดหมากบ่
มาบ้านออก
บ่
สิไปเหี่ยวบ่แม่นสิครับ ร้อย